ครับหลวงปู่มา ให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูชีวิตน้องเหมียวเหมียว ลูกของแม่น้ำตาลลาย ซึ่งก็ เล่นกันอยู่กับธรรมชาติ พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ เขาอยู่ที่นี่ก็ปลอดภัยเพราะเป็นเขตอภัยทาน มีข้าวกินมีที่พักมี ยารักษาโรค ก็ฝาก FC ช่วย กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้กับผู้ที่มีความรักความเมตตาน้องเหมียวจะได้ ร่วม ส่วนมีส่วนหนึ่งร่วมในการให้อาหารกับน้องๆเหมียว คือแมวลูกของแม่น้ำตาลายกลุ่มนี้ มีชื่อ ตระกูลบุญ เนื่องจากว่าเขามีบุญ ที่รอดพ้นจาก อุทกภัย น้ำท่วมครั้งนั้น ซึ่งมีแมวเหมียวหลายครอบครัวต้องถูกน้ำพัดไป แต่ชุดนี้ครอบครัวนี้รอดมาได้ด้วย ความสามารถของ แม่น้ำตาลลาย ที่ มีบุญอยู่ พาลูกๆมา อยู่ที่วัดได้อย่างปลอดภัย จึงชื่อให้เขา ห้าบุญ ห้าบุญก็มี บุญมีบุญรอดบุญ หลาย บุญทองบุญรักษา ทั้งหมดห้าบุญด้วยกันครับ เขาก็เล่นกันตามภาษาเหมียวนะสนุกสนาน อยู่กับธรรมชาติ ก็ฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่มีความ รักความเมตตาต่อน้องๆเหมียวจะได้ ร่วมบุญในการให้อาหารน้องๆเหมียว ซึ่งมีอยู่ที่วัดโป่งชัยนี้ ตอนนี้50กว่าตัว60แล้ว แล้วก็อยู่รอบๆวัดอีก หลายหลายสิบตัว และยังมีในป่าชุมชนป่าคูรั้วอีก400ตัว400กว่า พอเขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มละ40-50ตัวมีอยู่ 7-8 กลุ่มครับ สำหรับคลิปของหลวงปู่ก็มี หลากหลายรูปแบบนะครับหลวงปู่ทำในช่องนี้ช่องหลวงปู่สอนศิลป์ ก็จะมีทั้งงานสอนศิลปะต่างๆ แต่ละคลิปแต่ละคลิป บางคลิปก็ออกไปนอกพื้นที่ นอกพื้นที่ก็ไปถ่าย จะถ่ายศิลปะวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรมของแต่ละถิ่นแต่ละชุมชนมาให้ FC ได้ดูกัน พร้อมทั้งงานด้านพุทธศิลป์ งานปั้นงานวาดงานแกะสลัก ก็จะถ่ายออกมาเป็นคลิปทำคลิปออกมาให้กับ FC ทุกคนได้ดูกัน ตามจังหวะตามโอกาสที่ได้ไป ก็แจ้งให้ทุกคนทราบว่า มีหลากหลาย ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ เป็น FC ช่อง แมวพุทธสถานวัดโป่งชัยก็ช่วยกด ติดตามช่องนี้ด้วย เพื่อเป็นสะพานบุญ บอกบุญต่อๆกันไปขออนุโมทนาสาธุสำหรับคลิปนี้ขอนำความสุขนี้มาให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดู กันเท่านี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ